สวัสดีค่ะ เพื่อนพี่น้อง กูรูก็จะมาอัปเดต ของที่กูรูเก็บได้เนาะผักที่อยู่ในสวนเนาะ ที่จะเอาไปพะเยานะคะ เพราะแม่กูรูป่วยเนาะกูรูก็ต้องทิ้งสวน ไปดูแม่เนาะ เก็บได้ ดูสิคะ ฝักเล็กๆกูรูก็ต้องเก็บเนาะไม่งั้นมันเสียเนาะเราไปหลายวันมันก็เสีย ลูกเล็กๆ เราก็เก็บหมดเลย ชะอมก็เก็บยังไม่หมดนะคะ เดี๋ยวกูรูก็ไปเก็บต่อ เก็บชะอมต่อนะคะ ถั่วนะคะพี่น้องจ๋า มีแต่สวยๆเนาะ ฝักเล็กฝักน้อยกูรูก็เก็บหมดเลยนะคะพี่น้อง มันหลายวันมันก็ มันจะแก่เนาะ ดีกว่าจะไม่ได้กินมันเนาะทิ้งมันเฉยๆ เราก็ต้องเก็บนะคะพี่น้อง ถั่วฝักยาว สวยๆด้วยถั่วรุ่นใหม่ด้วย แล้วเดี๋ยวกูรูก็จะเอาหน่อไม้นะคะพี่น้องจ๋า หน่อไม้ก็จะเอาไปด้วยนะคะเพราะว่าแต่ที่บ้านก็มีเยอะเหมือนกันหน่อไม้อะ แต่นี่กูรูจะเอาไปทำหน่อไม้ถุงไว้เนาะ เสียดายมันนะคะมัน มันยาวมันเยอะแล้ว กูรูก็จะทำหน่อไม้ถุงไว้บ้าง ทิ้งไว้มันก็จะเป็นกอใหญ่เกินแล้วก็รากมันก็จะไปทั่วนะคะ ไปไกลด้วยเราปลูกอะไรมันก็ไม่งามไม่สวยเนาะ รากมันเยอะ กูรูก็ นี่ค่ะอันนี้ จะมาตัดเมื่อไหร่ก็ไม่ได้ตัดจนมันสูงแล้วนะคะ ออกมาข้างนอกแล้วเนี่ย ทางเดินของเราไปเก็บผักเนาะ มีหลายหน่ออยู่ถ้าไปทำหน่อไม้ถุง ก็คงจะได้หลายถุงอยู่นะคะพี่น้องจ๋าเนี่ยกลับมาของทุกอย่างก็คงจะแก่จะเสียเนาะ ถั่วฝักยาว ฝักเล็กฝักน้อย แต่กูรูก็เก็บมันไม่หมดหรอกค่ะ น้อยเกินเล็กเกินเราก็ไม่เอา บวบเนี่ยนะคะ บวบครั้งใหม่ของเราเนาะ กลับมามันก็คงจะโตจะ มันก็คงจะ แก่ซะละมั้ง บวบยาวของเรานี่ ลูกนี้เดี๋ยวกูรูก็จะเก็บแล้วนะคะพี่น้อง นี่ค่ะ มันเพิ่งจะออกลูกกันเนาะ ดูแมงสิคะพี่น้องจ๋า โอ้ยหล่นไปตัวหนึ่งละ นะ หล่นไปแล้วตัวหนึ่ง นี่แหละไอตัวที่มันกิน กินบวบเราเนาะ กูรูก็อยากจะพ่นน้ำหมักไว้แต่เวลามันไม่มีเนาะ นี่ค่ะ เราก็ต้องทิ้งไว้อย่างนี้นะคะพี่น้อง ก็ต้องเอาพ่อแม่ไว้ก่อนเนาะ พ่อก็ป่วยเหมือนกัน พ่อก็เพิ่งเป็น เป็นหวัดเป็นไอนี่แหละค่ะพ่อนะคะ แต่แม่เนี่ย เดินไม่ได้สามสี่วันห้าวันวันนี้แล้วล่ะค่ะ กูรูก็ต้องกลับบ้าน เอาพ่อแม่ไปหาหมอเนาะ แล้วก็ดูเขาว่าเขาจะเป็นหนักแค่ไหน หรือว่าถ้าเขาดีขึ้นบ้าง กูรูก็จะกลับมา มาเก็บผักขายเหมือนเดิม พ่อแม่เราก็ต้องเอาพ่อแม่ไว้ก่อนเนาะ เพราะว่าพ่อแม่ถ้าเขาเป็นอะไรไปเราก็จะเสียใจมากใช่ไหมล่ะ เราก็เสียสละผักดีกว่า พ่อแม่หาไม่มีอีกแล้วเนาะ ห่อข้าวตามหาก็ไม่มีอีกแล้ว เราก็ต้องผักไม่เป็นไร เดี๋ยวเราปลูกใหม่ มันก็จะงามกว่าเก่า แล้วก็จะออกลูกเยอะกว่าเก่าเนาะ นี่ค่ะ สวยๆงามๆ แค่นี้ก่อนนะคะ กูรูมาอัปเดตให้ดูแค่นี้แหละค่ะ ที่ว่าเก็บได้เนาะ เดี๋ยวก็จะมาตัดหน่อไม้นะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมค่ะ บุญรักษาทุกครอบครัวนะคะ สวัสดีค่ะ